สวัสดีครับนักเทรดแล้วก็นักพนันทุกท่านนะครับพบกับพวกเราอีเลียโตนะครับแล้วก็ผมไทเกอร์นะครับวันนี้มาอัปเดตมุมมองทางด้านราคา ของ Dogecoin นะครับประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2023 นะครับโดยที่ในตัว Dogecoin นะครับเราได้มีการอัปเดตไปเมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็เลย ว่าน่าจะนานไปเราควรจะอัปเดตมันใหม่นะครับก็เลยโอเคเราจะมาเริ่มพูดโครงสร้างทั้งหมดใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับมุมมองที่ผมมองนะครับผมมองว่า ไอตัว Dogecoin เนี่ยครับกำลังทำตัว 3 ที่เป็น 3 แกน Super Cycle นะครับโดยใน 3 แกน Super Cycle เนี่ยก็จะมีคลื่นย่อยภายในเป็นตัว Super Cycle ถูกไหมครับก็จะมี 1 2 3 4 5 Super Cycle แล้วตอนนี้ เรายังอยู่ในช่วงแรกๆอยู่เลยครับก็คือเราอยู่ในช่วงที่กำลังทำ1 Super Cycle นะครับโดยที่ใน1 Super Cycle เนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 5 ที่เป็น 1 2 3 4 5 Cycle นะครับ แล้วที่ผมมองอีกก็คือผมมองว่ากำลังทำ3ที่เป็น3 Cycle นะครับ แล้วก็ในโครงสร้างย่อยภายในอีกนะครับใน3 Cycle เนี่ย ก็จะมี 1 2 3 4 5 Primary นะครับแล้วผมมองว่า กำลังทำ3 Primary นะครับแล้วก็มองเข้าไปข้างในอีกนะครับ ใน3 Primary เนี่ย3 Primary ก็คือ3กลมๆนี้นะครับ3กลมๆนี้ ใน3 Primary ก็จะมี ตัว Intermediate นะครับผมกำลังมองอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมมองว่า2 Intermediate จบแล้วหรือยังไม่จบนะครับที่ผมมองอย่างนี้นะครับเพราะว่า ขออนุญาตเปิดชัดๆให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า2จบแล้วนะครับ ผมจะมองมันจบตรงนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ลืมบอกครับ คลื่น1เนี่ยผมไม่ได้มองเป็นตัว impulse ธรรมดานะครับเนื่องด้วยโครงสร้างภายในนะครับ เหมือนตรงนี้นะครับถ้าเรามองเป็น1 2 3 4 5ตรงนี้คลื่นย่อยภายในเนี่ย มันตรงนี้มันมองเป็น impulse ไม่ได้ครับมองเป็น small x wave ก็ไม่ได้มองตรงนี้เป็น small x wave ก็ไม่ได้ ผมก็เลยมองทั้งหมดเนี่ยเป็น ตัว small x wave เลยนะครับคลื่นหนึ่งผมมองเป็น small x wave นะ อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะว่ามันนับแล้วมันลงตัวสุดอะผมนับแล้วผมลงตัวสุดก็เลยมองมุมนี้ อ่ะแล้วก็เรามาเข้าเรื่องกัน ผมมองว่า1เนี่ยจบแล้วด้วยซ้ำนะครับ1ตัวเนี้ย1ตัวแรกเนี่ย1ที่เป็น1ขอโทษนะครับอ่ะ1 intermediate จบแล้วแล้วมองว่า2ยังไม่จบที่ผมบอกว่าถ้า2จบแล้วตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการทำ คลื่น3ขึ้นไปนะครับ3 intermediate เนี่ยขึ้นไปเลยแล้วก็จะเริ่มจาก1 2 3 4 5 minor เนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ run trend ยาวเลยซึ่งเป้าหมายของมันนะครับจะวิ่งขึ้นไปได้ถึงไหนครับ ถ้ามาเริ่มตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับอยู่ที่ระดับราคา 0.122 ครับ US ดอลลาร์นะครับ ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ถึงนี่เลยเท่าไหร่ 50% น่ะ Dogecoin ขึ้น 50% นะครับ มันก็น่าคุ้มเสี่ยงถูกไหมครับมันน่าคุ้มเสี่ยงนะ แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่จบแล้วครับถ้าเกิดว่าไอ้2ที่เป็น2 intermediate ยังไม่จบ นั่นหมายความว่าจะต้องมีการ ทำลงมาอีกนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่า 2 ยังไม่จบก็จะมีโครงสร้างภายในเป็น A B C ที่เป็น A B C minor ถูกไหมครับ โดยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมมองว่า A minor จบแล้ว และ B minor เนี่ยจบแล้วกับยังไม่จบนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองโครงสร้างภายในเนี่ย ตัว A เนี่ยมันนับได้ 3 เป็น correction นะครับ ซึ่งพอมาเริ่มด้วย 3 อย่างเงี้ย ถ้าไม่เป็นตัว small x wave นะครับ ถ้า 2 ไม่เป็น small x wave เนี่ย ก็ควรที่จะเป็น ถ้าไม่เป็น small x wave ก็ควรที่จะเป็น triangle เป็น flat หรือว่าเป็น zigzag นะครับ เอ้ย ขอโทษครับ พูดใหม่ ถ้าเกิดว่าตัว 2 เนี่ย มันไม่เป็นตัว zigzag เนี่ย คือมันไม่ควรจะเป็น zigzag ถูกไหมครับ มันเริ่มต้นด้วยคลื่น 3 มันจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะมี triangle มี small x wave แล้วก็มีตัว flat นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังมองว่ามันเป็น flat นะครับ เนื่องด้วยตัว B เนี่ยมัน retest เกินขึ้นไปแล้วนะครับ 61.8% ซึ่งจริงๆ ตัว triangle มันก็ขึ้นไปได้นะครับ คือเราไม่รู้จนกว่าตลาดจะเฉลยถูกไหมครับ แต่ว่ามีแผนรองรับการเล่นนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าตัว B เนี่ยมันเป็นตัว2เนี่ยมันเป็นตัว triangle นะครับ ก็จะได้ว่าเนี่ยมันก็จะมีการ retest อยู่แถวระดับราคาประมาณนี้ คุณถ้าเกิดว่าคุณมองว่ามันเป็น triangle จริงๆนะครับ โดยที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเป็น triangle ไหม แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะไม่มีทางลงมาต่ำกว่าตรงนี้นะครับ 0.07 คุณเปิดออเดอร์ยาวๆได้เลย ถ้าคุณไม่กลัวว่าจะต้องเสียค่า fee อะไรอะแล้วคุณก็รอราคาเด้งขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าเป็นตัวแฟดอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณมองว่าเป็นแฟดเนี่ย ก็ต้องดูว่า C จบหรือยัง เอ้ยตัว B จบหรือยัง คลื่นย่อยภายในมันเสร็จไหม ถ้าคลื่นย่อยภายในมันจบแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ถ้ามันจบตรงนี้นะครับ C เนี่ยทำตัวเป็น impulse นะครับทำตัวเป็นเทรนขาลงนะครับ คุณก็ต้อง run trend ขาลงได้เลย แต่คุณจะมั่นใจได้ไหมว่ามันเป็นเทรนขาลง ทีนี้ถ้ามันเป็น small x wave เอ้ยถ้ามันเป็น large x wave นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นได้แล้ว ตอนนี้เป็น A B C X A B C จะต้องลงมาอีก ซึ่งจะต้องต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ 0.07 นะครับ อันนี้คือเรามองว่า 2 ยังไม่จบนะครับ ทีนี้ไอ้กรณีว่า 2 ยังไม่จบเนี่ยมันจะผิดก็ต่อเมื่อเมื่อไหร่ครับ ก็ต่อเมื่อ B เนี่ยมัน retest เกินขึ้นไป 161.8%ของคลื่น A นะครับ นี่ retest ขึ้นไปวันนี้ ถ้า B มัน ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย 0.09 เนี่ยครับ 2 เนี่ยมันจบแล้วครับ 2 มันจบตรงนี้ละ ซึ่งเป็นไงครับ คุณอาจจะเสียค่าเสียโอกาสนะฮะคุณจะเสียค่าเสียโอกาสในการ run trend ระยะยาวขึ้นไปตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ยืนยันนะข้อมูล ทีนี้ไอ้กรณีที่ 2 จบแล้วนะครับ มันจะ invalid เมื่อไหร่นะครับ invalid เมื่อถ้าเกิดว่าคุณมอง 2 จบแล้วตรงนี้กำลังทำ1ทำ2นะครับ แน่นอนว่าคลื่น 3 มันจะต้องเริ่มด้วย 1 2 3 4 5ถูกไหมครับ ถ้า 1ทำเสร็จแล้ว 2 ที่คุณกำลังนับอยู่มัน retest ลงมาต่ำกว่า 0.07 เนี่ย ก็แน่นอนครับ ไอตัวกรณีที่ 2 เสร็จแล้วมันยังไม่เสร็จครับ มันต้องมาเสร็จตรงนี้แทน ประมาณนี้นะครับ อันนี้1นะครับ นี่คือ 1 กรณี กรณีแรกนะครับ ที่เราจะมองครับ แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือกรณีที่ 2 จบแล้วหรือยังไม่จบนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยกันนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่ 2 ยังไม่จบนะครับ คุณจะเห็นว่าคุณจะต้องนับคลื่นย่อยภายในเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น A B C ถูกไหม ถ้า 2 ไม่จบนะ ทีนี้โอเคแหละ ตรงนี้มองเป็น A ได้ ทีนี้ B เนี่ยมันควรจะเป็นคลื่น 3 ถูกไหมครับ แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ย ยังไงมันก็เป็นเทรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น impulse หรืออะไร ถ้าคุณนับ impulse ได้นะครับ จะเป็น impulse small wave ตัวนี้ก็เป็นเทรนทีนี้ หรือมันอาจจะเป็น zigzag หรือจะเป็น A B C ตรงนี้เป็น zigzag ได้ไหม ก็ได้ แต่ว่าห้ามนะครับ ห้ามเลยที่ตัวเนี้ย ถ้าเกิดตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ห้าม B เนี่ย วิ่งขึ้นไปเกิน 161.8 นะครับ ซึ่งอยู่ระดับประมาณนี้ 0.01 0.10 ซึ่งก็คุณก็จะเสียมีค่าเสียโอกาสคุณอีก ถ้าเกิดคุณมองว่า 2 ยังไม่จบนะ ห้ามเกินตรงนี้ ถ้าเกินเมื่อไหร่ invalid เป็น 2 จบแล้ว ถ้า 2 ไม่จบ อาจจะมีการ retest ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็น A ตัวแรกของ A ของ B แล้วก็ C ขึ้นไป หรือตรงนี้อาจจะเป็น คือมันมองเป็นตัวอื่นไม่ได้ เพราะมันเริ่มต้นได้ขึ้น 5 เนาะ ก็ประมาณนั้นแล้วกัน คือถ้าเกิดคุณมองว่า 2 ไม่จบก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็นซิกแซกห้ามเกินนะครับ ห้ามเกิน 0.10 นะ ถ้าเกินเมื่อไหร่ invalid แล้วก็กรณีใหญ่ๆขึ้นมาอีกนะครับ กรณีที่ 2 ยังไม่จบเหมือนเดิมอีก ไอ้2ตัวนี้นะครับ 2 ที่เป็น2ขออนุญาตนะครับ 2 ที่เป็น2 cycle ถ้า 2 มันไม่จบเนี่ยครับ ถ้าเป็นนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C ถูกไหมตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้ ยังไม่จบเนี่ย คือณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้ผมไม่ค่อยเชียร์ข้างนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ไอ้2ตัวเนี้ย2 cycle เนี่ยมัน retest ลงมานะต่ำกว่า 88.7 นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่านี้อีกอ่ะ มันก็จะไปตรงนี้แหละ มันจะไปเกินตรงนี้พอมันเกินตรงนี้ปุ๊บ ไอโครงสร้างที่เราวิเคราะห์ใหม่เนี่ยมันจะผิด ไอตรงนี้1 2เนี่ยไม่ใช่ละ จะต้องเป็นcorrection สักตัวหนึ่งอ่ะ หรือไม่ก็ไอตัว A B C เนี่ย C อาจจะยังไม่เสร็จ อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 ก็ต่ำลงไปอีก แต่ต่ำยังไงก็ไม่เกิน0นะครับ ยังไงก็ไม่เกิน0อ่ะ อันนี้จะเป็นมุมมองของ Dogecoin นะครับ โดยที่สรุปนะครับ สรุปคือผมมองว่ากำลังขึ้นนะครับ แล้วก็ผมมองว่ากำลังขึ้นโดยที่ผมมองว่าได้สองแบบคือ 2 จบแล้วกับ 2 ยังไม่จบ แต่ส่วนตัวให้ 2 จบแล้วก็ได้นะครับ คือถ้า 2 จบแล้วตรงนี้มันสั้นก็จริง คือบางคนอาจจะแบบท้วงติง 2 มันจบสั้นก็จริง คุณอย่าลืมนะครับ เรายังมีขึ้น 4 ขึ้น 5 ให้รอลุ้นนะครับ ถ้าขึ้น 4 มันยาวเนี่ย มัน sideway ยาวๆ ก็โอเค make sense คือมันเป็นเป้าหมายด้านเวลานะครับ คือจริงๆมันก็ควรจะเอาเข้ามาเอี่ยวด้วยกับตัว Elliott Wave แต่ว่ามันจะไม่เอี่ยวก็ได้ แต่คือที่เขาวัดมาที่อะไรต่างๆเนี่ยมันมาจากสถิติว่าส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงสรุปกันต่อ ก็คือ 2 จบแล้วกับ 2 ไม่จบ ถ้า 2 ไม่จบก็ไปอยู่ตรงนี้ ถ้า 2 จบแล้วคุณก็วัดเป้าได้เลยระยะสั้น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ คุณวัดเลยได้เท่าไหร่เนี่ย 161.8 ของคลื่นหนึ่งตัวนี้คลื่นหนึ่งเรามองเป็น small x wave ด้วยนะ นี่เลย 0.22 50%กำไร 50%คุ้มเสี่ยงแน่นอน อย่างที่ผมบอก ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันขึ้นนะครับกำไร 50%เลย ขั้นต่ำ 50%ถ้าเกิดว่าไอ้3 intermediate เนี่ยเป็น 3 ขยายนะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองทางด้านราคาของ Dogecoin ประจำวันที่ 30 พฤศจิกายน 2023 นะครับ แล้วก็นี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ศึกษา Elliott Wave แล้วก็มาแสดงให้เพื่อนๆเห็นกันนะครับ สวัสดีครับ